สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตรถไฟความเร็วสูงนะครับ วันนี้นะครับ เราจะทำการอัปเดตจากสถานีหนองสีดาไปที่สถานีหนองกวยนะครับ โดยทางรถไฟนะครับจากสถานีหนองสีดานะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นทางยกระดับอยู่นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ พอเข้าสู่สถานีหนองสีดาแล้วนะครับ ทางรถไฟความเร็วสูงก็จะเบี่ยงมาทางขวามือนะครับ แล้วก็จะลดระดับ ลงนะครับ เป็นทางระดับดินนะครับ นี่ครับ อันนี้ สถานีหนองสีดานะครับ พอหลังจากนั้นนะครับ ทางรถไฟก็จะเบี่ยงมาด้านนี้นะครับ ขวามือนะครับ แล้วก็ ลดระดับลงนะครับ เป็นทางระดับดินนะครับ ยาวไปเรื่อยๆนะครับ จนเกือบจะถึง สถานี หนองกวยแล้วนะครับ แล้วก็ค่อยยกระดับเป็นทางยกระดับอีกรอบหนึ่งนะครับโดยจะผ่านสถานีหนองแซงนะครับ ซึ่ง ทาง ตรงที่ผ่านสถานีหนองแซงจะเป็นทาง ระดับดินนะครับนี่ครับผม พอมาถึงจุดนี้นะครับ ก็จะค่อยลดระดับลงเรื่อยๆนะครับ เป็นทางระดับดินนะครับ สำหรับความคืบหน้าบริเวณนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีรถ นะครับรถแบ็คโฮนะครับรถบดนะครับกำลังเข้าพื้นที่นะครับ ในการปรับพื้นที่อยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ สำหรับ ช่วงสัญญาที่ 4-6 นะครับ พระแก้วสระบุรีนะครับ อันนี้นะครับ ตรงนี้เป็นช่วงนะครับหนองกวยนะครับ ถึงหนองสีดานะครับนี่ครับ พอมาถึงบริเวณนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับทางระดับดินนะครับเนี่ยครับก็มีการเข้าพื้นที่ประมาณนี้เลยนะครับนี่ครับ เพิ่งนำรถอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ เข้าพื้นที่นะครับ เข้าปรับหน้าดินอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับนี่นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นทางระดับดินนะครับ ยาวไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง สถานีหนองแซงเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับกำลังมีการ ปรับพื้นที่นะครับ นี่ครับกำลังมีการปรับพื้นที่ อยู่นะครับ เป็นกำลังเพิ่มดินเพิ่มอะไรอยู่นะครับนี่ครับ ก็ ตอนนี้รถแบ็คโฮก็เข้ามาทำงานแล้วครับนี่ครับ ปรับพื้นที่นะครับ เพิ่มระดับดินขึ้นมานะครับ นี่ครับ ยังไม่ถึงขั้นไหนนะครับ นี่ครับ ก็ แค่ มีการทำทางให้ รถเข้ามาทำงานนะครับ แล้วก็เพิ่มดินขึ้นมาให้มันเนินสูงขึ้นนะครับ นี่ครับ ก็มีความเพิ่มหน้าอยู่ประมาณนี้อยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ยาวเรื่อยๆไปจนถึง สถานีหนองแซงเลยครับ ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับ ยัง ไม่ได้เข้าพื้นที่นะครับ ยังมีหญ้าอยู่เต็มเลยครับ นี่ครับก็จะเป็น หญ้ายาวๆเลยนะครับ ช่วงบริเวณนี้นะครับ มีแค่ทำทางนะครับให้ รถ อุปกรณ์ก่อสร้างเข้ามาทำงานนะครับนี่ครับ นี่ตรงนี้เป็นทางระดับดิน ยาวไปเรื่อยๆเลยครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับของ สถานี หนองสีดานะครับจนถึง สถานีหนองแซงนะครับนี่ครับ หญ้ารกเลยครับตรงบริเวณนี้ครับ ตรงช่วงบริเวณนี้นะครับทางรถไฟก็จะ เข้าไปในพื้นที่ของเกษตรกรนะครับนี่ครับ ก็จะมีการเวนคืนนิดหน่อยนะครับ ก็จะลงไปนู่นนะครับ ข้างในพื้นที่เกษตรกรเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเข้าพื้นที่นะครับเห็นแค่หลักเขตนะครับ นี่ครับ ก็ เป็นทางระดับดินนะครับยาวไปจนถึงนู่นเลยครับสถานีหนองแซงเลยนะครับ ครับก็ดูยาวๆไปครับ ผมว่านะครับตัว ป้อมรถไฟนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับในอนาคตข้างหน้าน่าจะโดน สร้างใหม่นะครับเพราะว่าอยู่ในแนวเขตเลยครับ นี่ครับ ที่ผ่านไปเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ก็ พื้นที่ก็ ยังไม่ได้มีการปรับอะไรนะครับ มีแค่การทำทาง ให้ รถเข้ามาทำงานนะครับนี่ครับเราก็เข้าสู่สถานีหนองแซงแล้วนะครับ นี่ครับสถานี หนองแซงนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับผม นี่นะครับ ในอนาคตนะครับก็จะ คิดว่าก็น่าจะเป็นทางระดับดินนะครับ ผ่านเข้าไป ตรง ที่ว่าการสถานีตำรวจเลยเมื่อกี้นะครับ ขอโทษทีนะครับสถานีตำรวจนะครับไม่ใช่ที่ว่าการอำเภอนะครับ นี่ครับออกจากสถานีหนองแซงไปแล้วนะครับเราจะตรงเข้าสู่ สถานีหนองกวยนะครับ ซึ่งตรงบริเวณนี้นะครับก็จะยังเป็นทางระดับดินอยู่นะครับ พอจะเข้าสู่สถานีหนองกวยนะครับค่อยจะยกระดับขึ้นเป็นทางยกระดับอีกเหมือนเดิมนะครับยาวไปจนถึง สถานีพระแก้วเลยครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นทางระดับ ดินอยู่นะครับนี่ครับ สำหรับความคืบหน้าบริเวณนี้ก็นะครับ ยังไม่ได้มีการเข้าพื้นที่นะครับ ผมเห็นร่องรอยมีแค่ ทางนะครับมีการแค่เคลียร์ทางนะครับให้รถ ก็ รถอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ เข้าไปนะครับนี่ครับมีแค่การทำทางไว้ก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่ได้มีการนำแบ็คโฮเข้ามา ขุดถมดินนะครับปรับหน้าดินอะไรพวกนี้นะครับนี่ครับสำหรับช่วงบริเวณนี้เนาะ นี่ครับมีการทำทางไว้แล้วครับนี่ครับ แต่ยังไม่ได้มีการปรับพื้นที่ปรับระดับดินนะครับหน้าดินนะครับ นี่ครับ เห็นแค่ทางวิ่งของรถเฉยๆนะครับ แต่ว่านี่ก็คือแนวเขตนะครับของ ช่วงนี้เลยนะครับเป็นทางระดับดินอยู่นะครับเดี๋ยวสักหน่อยก็จะ ใกล้จะถึงสถานีหนองกวยก็จะยกระดับครับเป็นทางรถไฟ ความเร็วสูงยกระดับนะครับ นี่ครับก็ ยังไม่มีการเข้าพื้นที่ใดๆทั้งสิ้นนะครับมีแค่การทำทางไว้เฉยๆนะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับ ช่วงนี้ก็มีการเคลียร์หญ้านิดหน่อยนะครับนี่ครับ พอมาใกล้สู่สถานีหนองกวยก็ มีการ เคลียร์หน้าดินนิดหน่อยนะครับนี่ครับ แล้วก็ตรง นี่ครับ ตรงนี้มีการเคลียร์หน้าดิน ออกแล้วครับผม ยังไงก็ ถึงนะครับสถานีหนองกวยแล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมนะครับสำหรับผมนะครับ วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ